โอ๊ยสั่งกาแฟไปตั้งนานแล้วไม่เห็นมาสักทีเลย ฮัลโหล
ฮัลโหลสวัสดีครับ ผมเอากาแฟมาส่งครับ ตอนนี้อยู่หน้าบริษัทแล้วนะครับ
อืม เดี๋ยวออกไปเอา
กาแฟมาแล้วเหรอ วันนี้อากาศดีอ่ะ ฉันออกไปเอาด้วยสิ ไปนั่งจิบกาแฟข้างนอกกันดีกว่า
เป็นความคิดที่ดีนะ วันนี้นายไม่อยู่ หนูล่าเริงออกไปข้างนอกกันดีกว่า
นี่ปัด ไปนั่งเล่นนอกออฟฟิศกันไหม
เออไม่เป็นไรอ่ะตามสบายพวกเธอสองคนเลยนะ
ตามใจ ไปเหอะหญิง
ฮัลโหล
ฮัลโหลปาด เขาถึงแล้วนะ
โอเคโอเคเดี๋ยวรีบลงไปนะ
เหมือนไส้ปัดเนาะ เป็นน้องใหม่ก็อย่างเงี้ยอย่าไม่กล้าอู้
โอ๊ย ฉันว่านะ อยู่ไม่เกิน3 เดือนหรอก เดี๋ยวก็ออกลาย ดีไม่ดีนะ แวบเก่งกว่าพวกเราอีก
3 เดือนแน่นะ ฉันจะคอยดู
ไปเถอะปะ
หญิง
เก้า
แล้วนี่หญิงสบายดีไหม
อะไรของเธอเนี่ยก้าวฉันน่าจะต้องเป็นคนถามเธอมากกว่านะ
โลกมันกลมจริงๆ เพื่อนสาวฉันน่ะเจอแฟนเก่าในที่ทำงาน เหมือนในละครเลยเนาะ
ฉันว่าอากาศข้างนอกไม่ค่อยจะดีแล้วนะ เป็นบุญของฉันจริงๆที่หลุดพ้นจากมอไซค์คันเน่าๆเนี่ย ค่ากาแฟเท่าไหร่
150 บาทครับ
อ่ะ200ไม่ต้องถอน เก็บไว้เติมน้ำมัน เก้า
เอ้าปาด
เออนี่รู้จักกันด้วยเหรอ
ใช่
พ่อก้าวอ่ะเขาเป็นแฟนฉันเอง
โอ้ยโลกมันกลมได้อีกเนาะแฟนเก่าเธอเป็นแฟนใหม่ยายปัด
อิ่ม อย่าพูดว่าเป็นแฟนเก่าได้ไหมขี้แหยงหู นี่ก้าวเมื่อไหร่ชีวิตเธอจะดีขึ้น ตอนอยู่กับฉันนะ เช้าก็ไปขายหมูปิ้ง ตกเย็นก็ไปขับแท็กซี่ ตอนนั้นก็แย่แล้วนะ เลิกกันไป นึกว่าจะสร้างเนื้อสร้างตัวได้ ที่ไหนได้ แย่ลงกว่าเดิมอีก เดือนหน้าฉันจะได้เป็นผู้จัดการแล้วนะ และยิบปัดอ่ะก็ต้องมาเป็นลูกน้องฉัน อ่ะรับไปสิ
นี่ครับ พอดีว่าก้าวเห็นว่าออเดอร์มันมาส่งที่ทำงานปัดอ่ะก้าวเลยซื้อกาแฟมาฝาก
ขอบคุณนะ
โอ๊ย เลี่ยน สวีทกันจังเลยนะ ดูซิว่ากาแฟสดหรือว่าโอเลี้ยง
งั้นเดี๋ยวตอนเย็นก้าวมารับนะ
ขับดีๆนะ
จ้าบ๊ายบาย
เดี๋ยว ฉันแนะนำนะ เปลี่ยนจากขับแว้นไปขับรถรับส่งนายตามบริษัทดีกว่าปะ เย็บปัดจะได้ไม่ต้องนั่งซ้อนท้ายหัวฟู
โชคดีของเธอนะหญิงที่เลิกกันไปแล้วอะ ดูแล้วไร้อนาคตมากเลย
ไปเถอะ
เหนื่อยไหมก้าว
ไม่เหนื่อยหรอก
ก้าวไปทำงานเถอะตอนเย็นเจอกันนะ
โอเคได้ เออปัด
หืม
เรา มาทำงานที่เดียวกันไหม คือก้าวอยากได้ที่ปรึกษา แล้วจะให้มาดูแลธุรกิจครอบครัวของก้าวด้วยอ่ะ
เออจะให้ปัดไปขับรถส่งอาหารอย่างนั้นน่ะเหรอ ไม่เอาอ่ะ ปัดขี่มอไซค์ไม่เป็น แต่ถ้าให้ปัดไปยืนขายหมูปิ้งตอนเช้าอ่ะได้นะ ยังพอไหว ไม่มีปัญหา ปัดไม่กลัวกลิ่นควันหรอก ปัดไปช่วยขายได้ ให้ไปช่วยจัดของตอนเช้าก็ยังดี เอาไหม ถ้าให้ปัดไปช่วยแบบนั้นอ่ะ ปัดไหว แต่ถ้าให้ปัดไปขี่มอไซค์อ่ะ ปัดขี่ไม่เป็นจริง
เออ ปัด คือที่บ้านก้าวไม่ได้ขายหมูปิ้งหรอก ปัดอย่าโกรธก้าวนะ คือ ที่บ้านก้าวเป็นธุรกิจส่งออกเนื้อหมูอ่ะ ก็เลยอยากให้ปัดมาเป็นคนในครอบครัว ช่วยกันดูแลธุรกิจอ่ะ
ๆก้าวอย่าพูดเล่นสิ เป็นคนตลกนะเนี่ย เออทุกคนคะ คือวันนี้ปัดจะมาทำงานเป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ
เอ้า มาเร็วไปเร็ว มาทำงานที่เนี่ย ยังไม่ถึงเดือนเลยนะ
เฮ้อ สงสัยก้าวจะพาไปขายหมูปิ้ง
เออคือ ก้าวเขาไม่ได้ขายหมูปิ้งหรอก
หรอ ลืมไปว่าเปลี่ยนอาชีพจากยืนลมควันเป็นนั่งลมควันแทน
หืม นั่งลมควัน คืออะไรเหรอหญิง
ก็ขับรถส่งอาหารไง ก็นั่งดูดอากาศตามสี่แยกไฟแดงไง
นี่หญิง ยายปัดเขาชิ่งหนีไปแล้วนะ แล้วเราล่ะ อยู่ดีๆ บริษัทก็จะปิดกิจการ
โอ๊ย ฉันไปสมัครที่ใหม่มาเรียบร้อยแล้ว ถ้าทำแล้วดีนะ ฉันจะชวนเธอไปทำ
ถ้าได้ดีแล้วอ่ะ อย่าลืมฉันนะ ว่าแต่เป็นบริษัทอะไรเหรอ
ชื่อบริษัท Lion Well จ้ะ เป็นบริษัทส่งออกเนื้อหมูอันดับต้นๆของประเทศเลยนะ
จริงเหรอ ตำแหน่งอะไรอ่ะ
อ้าวอิม ระดับฉันน่ะนะ ก็ต้องผู้จัดการเท่านั้นแหละ
หืม เลิศ ป่ะ เลิกงานแล้วกลับบ้านกันดีกว่า
ไปกันเถอะ ขอให้โชคดีกับคนไร้อนาคตนะ
โอ้โหอิจฉาแกจังแกได้งานที่ใหม่แล้วว่าได้ดีก็อย่าลืมฉันนะ
ไม่ลืมหรอกนะ เฮ้ยรถรุ่นเนี้ยสวยดีเนาะอิม เมื่อไหร่จะมีผู้ชายในฝันน่ะขับมารับฉันบ้าง
เอาหญิง
เอาเก้า
เลิกงานแล้วใช่ปะ เห็นปัดแฟนผมไหม
เก้า
เอ้าปัด วันนี้ ปัดยื่นใบลาออกแล้วใช่ปะ
ใช่ ปัดพร้อมที่จะไปช่วยก้าวทำงานแล้ว
ไปช่วยก้าวขายหมูปิ้งเหรอปัด น่าสงสารจัง
ก้าวปัดพร้อมจะไปดูแลธุรกิจส่งออกของไลออนเวลแล้วนะ
โอ้ยเมื่อไหร่แกจะทำตัวเป็นโลเป็นพายสักที ฉันทำคนเดียวนะมันไม่ไหวแล้วนะ
โหพี่บ่นเก่งกว่าแม่ก็พี่นี่แหละ ขอเวลาให้ผมอีกหน่อยได้ไหม ผมแค่อยากจะลองใจใครบางคนอะ
แกลองใจมาแล้วกี่คนเนี่ย ไม่เห็นได้เรื่องสักคน
ผมรับรองเลยนะว่าคนเนี้ยเขา ไม่ได้รักผมที่ภายนอกอะเขา รักผมที่จิตใจ
เออ จะทำอะไรก็รีบทำ ฉันให้เวลาแกแค่สิ้นเดือนนะก้าวเดือนหน้าแกต้องมาช่วยงานฉัน
ได้ครับพี่ ครอบครัวผมคงดีใจมากนะ จะมีคนไปช่วยงานที่บริษัทอะ แล้วก็พร้อมที่จะรับช่วงต่อธุรกิจเป็นรุ่นต่อไปอะ
ฮะ บริษัทไลออนเวลที่เธอจะไปเป็นผู้จัดการใช่ไหมหญิง นี่อย่าบอกนะว่า แกต้องไปเป็นลูกน้องยายปัดอะ
จะอยู่บริษัทไลออนเวลอ่ะ ถ้ามีอะไรให้ช่วยบอกได้นะ
ไปเถอะป้า ที่บ้านก้าวเราเจอคุณนายคนใหม่อยู่อะ ไป นั่งรถแอร์เย็นๆดีกว่า
แกเป็นแฟนกับก้าวได้ยังไงเนี่ย ไม่รู้ว่าเขาเป็นเจ้าของกิจการใหญ่โต น่าเสียดายเนาะ ทั้งหล่อทั้งรวย
ถอยครับถอยครับถอยเลยฮะ ยาวครับยาวดีครับดีดีดีถอยเลยครับ ถอยครับ ถอยเลยครับถอยเลยฮะถอยถอยอีกครับ
เฮ้ย โบกไงของมันวะ
จอดทำไมเนี่ยทำไมไม่ถอยอะ ถอยเลยครับถอยเลยครับ
เฮ้ย โบกรถไงวะเนี่ยจะชนกล้วยแล้วไม่เห็นเหรอ
จริงเหรอครับเดี๋ยวดูให้ครับ ผมต้องขอโทษจริงครับผมไม่ทันได้เห็นกลวยจริงๆฮะ
ไม่เห็นเหรอตาบอดหรือไง
ต้องขอโทษจริงๆนะครับคราวหลังผมจะระวังให้มากกว่านี้นะครับ
แกเห็นไหมว่ารถฉันป้ายแดงเนี่ยถ้ารถฉันเป็นรอยขึ้นมานะ เจอดีแน่
ผมต้องขอโทษจริงๆนะครับขอโทษจริงๆครับ
เฮ้ย
ทำไมเศษใบไม้เยอะอย่างนี้เนี่ย
นี่ นี่ เฮ้ย
คะ
หูหนวกไงเรียกนายไม่ได้ยิน
เรียกฉันเหรอคะ
ไม่ใช่สิ แล้วแกเห็นแถวเนี้ยมีหมาสักตัวไหมไม่เรียกแกแล้วจะเรียกใคร
คุณต้องการอะไรเหรอคะ
ฉันนึกว่าแกเป็นใบ้หูหนวกสิ เรียกตั้งนานไม่ได้ยิน ห้องผู้จัดการไปทางไหนเนี่ย
ที่นี่มีผู้จัดการทั้งหลายคนน่ะ คุณมาติดต่อคนไหนคะ
ก็คุณเฟิร์สผู้จัดการเขตที่ใหญ่ที่สุดในนี้ไง แกรู้จักปะ รู้ไม่รู้ก็บอกมาดิ จะเงียบทำไม นี่ เมียฉันใหญ่ที่สุดในนี้ ก็อย่ามาเก่งกับฉันนะ
ห้องคุณเฟิร์สนะคะเดินเข้าไปด้านใน แล้วก็เลี้ยวขวา เอ๊ะไม่ใช่ค่ะเดินเข้าไปข้างในแล้วเลี้ยวซ้ายค่ะ
แค่นั้นแหละ ลีลาอยู่นั่นน่ะ เฮ้ย
เฮ้ย ยังไม่เจอคุณเฟิร์สเหรอคะ
เจอแล้ว เขาติดประชุมอยู่
อ๋อ ค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว ไปชงกาแฟแก้วหนึ่งดิ แล้วก็ขอน้ำเปล่าแบบเย็นๆไม่ต้องเอาน้ำแข็งนะ
ขอโทษนะคะ ใครที่มาติดต่อที่นี่เขาก็ทำเองกันทั้งนั้นแหละค่ะ มีทุกอย่างพร้อมอยู่ที่ห้องรับรองแล้วค่ะ ไม่ใช่หน้าที่แม่บ้านค่ะ
ไม่ต้องพูดมากได้ปะ ถ้าไม่อยากตกงานก็ไปจัดการมาให้ฉัน ตรงนี้ อย่าหาว่าไม่เตือนนะ ไปเร็ว ไปสิ ไปสิ
คุณคะ ไม่ต้องเสียงดังก็ได้อะเดี๋ยวมีลูกค้าคนอื่นมาติดต่อเขาจะตกใจเอานะคะ งั้นรอสักครู่ค่ะ
พูดมาก
ที่รัก รอนานไหมคะ
แหม นานเท่าไหร่เนี่ยผมก็รอได้
โอ้ยนี่คุณเดี๋ยวคนมาเห็น
แล้ว วันนี้ที่รักเตรียมเงินมาให้ผมเท่าไหร่หรอ
ก็เท่าที่เท่ขอมานั่นแหละ
จริงเหรอ ผมจะมีเงินไปต่อยอดใช่ไหม
นี่เท่ช่วงเนี้ยก็เล่นให้มันเบาๆมือหน่อยนะ เฟิร์สก็หมุนไม่ค่อยจะทันแล้ว
เอานะ ผมเอาไปใช้แค่วันสองวันเดี๋ยวพอได้กำไรกลับมาผมก็แบ่งกำไรให้คุณไง
งั้นเดี๋ยวไปเอาที่ห้องทำงานเฟิร์สได้เลยเฟิร์สเตรียมไว้ให้ละ
ครับ เมื่อคืนผมเล่นดึกไปหน่อยอ่ะวันนี้ง่วงจังเลย ให้แม่บ้านไปเอากาแฟตั้งนานแล้ว ป่านนี้ยังไม่มาเลยเนี่ย
หรอ ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปนั่งรอที่ห้องเฟิร์ส เดี๋ยวเฟิร์สโทรตามให้แม่บ้านไปเสิร์ฟให้
โหยดีจังเลย มีที่รักเป็นคนใหญ่คนโตทำอะไรก็สบายไปหมด
แหม ก็เฟิร์สเป็นถึงผู้จัดการเขต ท่านลองมาขัดคำสั่งดูสิ เจอดีแน่
คุณนี่สุดยอดจริงๆเลยสมแล้วที่เป็นเมียผม
งั้นไปรอที่ห้องเฟิร์สดีกว่าเนาะ เดี๋ยวเฟิร์สโทรตามแม่บ้านให้นะ
ครับ
เอากาแฟที่คุณผู้ชายสั่งมาเสิร์ฟที่ห้องฉันนะ เร็วๆด้วยนะ
ที่รักนี่รู้ใจผมที่สุดเลยอ่ะ
แน่นอน เดี๋ยวเฟิร์สเคลียร์เอกสารก่อนนะ เราจะได้ออกไปทานข้าวด้วยกัน
ตามสบายครับ ผมไม่รีบ
เข้ามาเลย อยู่ไหนนะ
เฮ้ย แม่บ้านที่นี่คงความจำสั้นเนาะที่รัก ฉันบอกให้เอาน้ำเย็นมาไง เธอไม่ได้ยินเหรอ เนี่ย ดูดิ มันเย็นไหม แยกออกไหมว่าไหนเย็นไม่เย็น
เจอละ คุณจะเอาอะไรกับแม่บ้านบ้องตื่น ได้หน้าลืมหลัง สมองปลาทองก็แบบนี้แหละ
ถ้ามีสมองอ่ะ ก็คงไปทำงานที่ดีกว่านี้แล้ว
ก็แม่บ้านอะเนาะ บอส
เอ้ย ลืมเอาเอกสารสัญญามาอ่านจนได้ ต้องแวะไปเอาอีกแล้ว
คุณเฟิร์ส
ค่ะคุณเฟิร์ส
เอากาแฟที่คุณผู้ชายสั่งมาเสิร์ฟที่ห้องฉันนะ เร็วๆด้วยนะ
อ๋อได้ค่ะคุณเฟิร์สเอาอะไรบ้างคะ
ความจำสั้นจริงๆเลย ก็กาแฟร้อนกับน้ำเย็นๆไง
อ๋อได้ค่ะเดี๋ยวเอาไปเสิร์ฟให้นะคะคุณเฟิร์ส
เออ
ค่ะ
พี่คะ ของแขกคุณเฟิร์สใช่ไหมคะ
ค่ะ อ๋อใช่ค่ะ
เดี๋ยวชมจัดการเองค่ะ คุณสองคนนี้มันสมกันจริงๆเนาะ เหมือนผีเน่ากับโลงผุเลย ใครอนุญาตให้คุณเอาคนนอกเข้ามาในห้องทำงานคะ ที่นี่คือบริษัทนะ ไม่ใช่ห้าง ที่ใครจะเดินเข้าเดินออกก็ได้
เดี๋ยวก่อนนะคะคุณชมคือ แฟนเฟิร์สเขาเข้ามาทำธุระแป๊บเดียวเองอะค่ะ
เออ ใช่ครับผมมาเอาเงินเอ้ย มาทำธุระแป๊บเดียวเองครับ
นี่ขนาดมาแป๊บเดียวนะ ยังมาสร้างความวุ่นวายทำตัวโวยวายเหมือนอยู่บ้านตัวเองเนี่ย แล้วคุณเฟิร์สก็ยังจะมาพูดจาไม่น่าฟัง บ่งบอกถึงนิสัยตัวเอง คุณไม่มีสิทธิ์ทำกิริยาน่าเกลียดกับคนอื่น ในบริษัทฉันแบบนี้ ถึงเขาจะเป็นยาม หรือว่าแม่บ้าน แต่เขาก็เป็นพนักงานคนหนึ่งเหมือนกับคุณนะคุณเฟิร์ส
เฟิร์สขอโทษค่ะพอดีเฟิร์สเบอร์ทำเอกสารเยอะไปหน่อยอะค่ะ
ฉันหวังว่าแฟนของคุณเนี่ย จะมาที่นี่เป็นครั้งสุดท้ายนะ
ผมขอโทษนะครับบอสผมมันตาต่ำแยกไม่ออกว่าใครเป็นใคร
เดี๋ยวคุณเฟิร์สไปพบฉันที่ห้องด้วย ฉันมีเรื่องต้องพิจารณา ว่าคุณยังเหมาะกับการเป็นผู้จัดการเขตหรือไม่ ผู้จัดการเขตมารยาทแย่ขนาดเนี้ย คุณจะไปอบรมพนักงานในบริษัทได้ไง ฉันยังนึกภาพไม่ออกเลยคุณเฟิร์ส
เออบอสคะ ใจเย็นๆนะคะบอส บอส นี่คุณกำลังทำให้ฉันเดือดร้อนอยู่นะ
ใครมันจะไปรู้ล่ะสารรูปแบบนั้นจะเป็นบอสอะ
ตายไม่ได้งานนี้
เอ้างั้นผมมา
โอ๊ย
คุณเดี๋ยวก่อนสิ